เลยครับ
โอเคเราไม่ต้องไปแล้วใช่ป่ะ
ต้องไปแล้วมันหลังนี้แหละจบ หลังนึงค่อยไป เลพาเลก็ได้ <coughs> เอาผมปิดบอทไปแล้วชิบ
น่าจะลงเลสพาเลทช่วงท้ายเหมือน
แต่เราค่อยลงแข่งกับมัน
เอาเขาที่แล้วเรากันไม่ใช่เหรอ แล้วมันลง
เอ้ยอ๋อดีเฟนเดอร์ออกมาแล้วมาแล้วมาแล้ว มาแล้วมาแล้วมาแล้ว นี่ตายสัตว์หันโดนเลยวะ
ไปแล้วหนึ่ง
ตายดิ
เคเอาไปซอกไหนพี่เคอยู่ซอกไหน นึกว่าลงซอก
มันแรงนะบิดหน่อยบิดหน่อย
ผมเป็นคง
มาแล้วนี่มาแล้วนี่ โดนจับเอง
สวย
หมดแล้วหมดแล้วหมดแล้ว หมดแล้วหมดแล้วหมดแล้ว
อะไรวะหมดแล้วเหรอ
ที่เดียว มาที่เดียวบ้าง
ทะเลเป็นไงบ้างอ่ะ
โล่ง
ประมาณสิบนาที
ตีเดียวตีเดียว
โอ้
แอนเจอร์มาแอนเจอร์มา
แอนเจอร์มา
กดทำนี่
ที่มันจับดำกูไอ้สัส ฆ่าที่ฆ่าที่เราหมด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 
หมด
แล้ว หมดเลยเกลี้ยง
เอาตัว
ลงอยู่ลงอยู่ช่วยอยู่ช่วยอยู่
หลายตัวละหลายตัวละลงมาช่วยหน่อยตัวเก็บเราไม่มีไง
ตายได้เฮียตายหนึ่งตัวหนึ่ง
เอาตัวเก็บมาด่วนเลยตัวเก็บเราไม่มีอ่ะ
ผมจะระเบิดนะที่หินน่ะ หลบกันดีๆนะ
นี่เกียร์อยากได้เกียร์
เขาจะระเบิดลบก่อนลบก่อน
ให้มันให้มันลุมให้มันลุมเยอะๆก่อนก็ได้ ถ้าไหวก็ฆ่ากันเลยถ้าไหวก็ฆ่ากันเลย
ติดแมงดาว่ะ
ให้ระเบิดแล้วบอก
เดินไม่ได้
ระเบิดนะเอาไง
ลิกกี้ไหนลิกกี้ไหนลิกกี้ไหน
ฆ่าไหว
ลิกกี้ไหน
ไม่ต้องระเบิด
ลิกกี้ไหนลิกกี้
ฆ่าไหวฆ่าไหว
ลิกกี้
ไปหรือเปล่าซ่อน
ไหว
ซ่อนก็ได้ซ่อนก็ได้
ลิกกี้พูดดิลิสวย
เฮ้ยไม่
นี่ดูบ้านหลังนั้น
ทำไมวิ่งผ่านวะดิ จะดูดปลานั่งตอนไหน
ขุดนี้ขุดนี้เอ็มขุดตรงนี้เอ็มขุดตรงกูนะเอ็ม
ปัดหน่อยสไปเดอร์แมน สวย
ตุ๊ดไอ้ตุ๊ดบีวิงดูขวาบนกิ๊บไว้นะมันลงนะ
หมดยัง
ไปแบดดิ้งวะ ขวาบนกิ๊บยังไม่ลงนะ
น่าจะลงแค่นั้นเลย
เตรียมไหม
อาคุมะลงขวาบนกิ๊บสองตัวเข้ามาแล้ว
โอ้โห
จาโดเข้าไปตัวหนึ่ง
น่ากลัวจริงเลยคุมะ
ขวากิ๊บเลยบ้านบ้านเลสไม่เห็นแล้ว
นั่นเลยต้องดูมาดูอยู่ใน เผลอๆมันกันไม่ให้เราเราไปบุกเส
ไม่น่าเลยไม่น่ารอดใช่ไหมเอ็ม
ไม่บุก
ไอ้กดไอ้สัตว์กดอินมานะ
แบบไม่เต็มที่
มันกดอินมันก็บุกอยู่วะ
ต้องออกแล้วว่ะ อินต้องออกแล้วเพื่อน
ไปดิ
มาดิมาดิมาดิทับเลยทับเลยเหลือน้อยแล้ว
ทับไปทับไปขอกินหน่อย